สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระไปทั่วแบบสั้น ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอนุสัญญาเจนีวาอย่างคร่าวๆ ซึ่งเป็นอนุสัญญาที่กล่าวถึงหลักมนุษยธรรมในสงคราม อนุสัญญาเจนีวาฉบับปัจจุบันนั้นถูกเขียนขึ้นหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง โดยได้รับการรับรองในวันที่ สิบสอง สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ณ เมืองเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และบังคับใช้เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ โดยมีทั้งหมด สี่ ฉบับ และพิธีสารเพิ่มเติมอีก สาม ฉบับ ใจความหลักของอนุสัญญาเจนีวาทั้ง สี่ ฉบับ และพิธีสารอีกทั้ง สาม ฉบับนี้ ได้กล่าวถึงหลักการมาตรฐานทางการปฏิบัติต่อเหยื่อสงครามอย่างมีมนุษยธรรม โดยไม่แบ่งแยกระหว่างพลเรือนและทหาร รวมถึงมิตรและศัตรูของแต่ละฝ่าย โดยอนุสัญญาทั้ง สี่ ฉบับนั้นมีใจความอย่างคร่าวดังนี้ ฉบับที่ หนึ่ง ว่าด้วยการคุ้มครองสภาพของทหารที่ได้รับบาดเจ็บและเจ็บป่วยในกองทัพภาคสนาม คุ้มครองเจ้าหน้าที่แพทย์ หน่วยพยาบาล และเครื่องหมายกาชาด ฉบับที่สอง ว่าด้วยการคุ้มครองสภาพของทหารที่ได้รับบาดเจ็บ เจ็บป่วย และผู้รอดชีวิตจากเรือที่ถูกทำลายในกองทัพเรือ ฉบับที่สาม ว่าด้วยการปฏิบัติต่อเชลยศึก โดยกำหนดสิทธิขั้นพื้นฐานของเชลยศึก เช่น ห้ามทรมาน ต้องได้รับอาหาร ที่พัก และการดูแลรักษาพยาบาล ฉบับที่สี่ ว่าด้วยการคุ้มครองพลเรือนในยามสงคราม และใจความของพิธีสารเพิ่มเติมทั้งสามฉบับดังนี้ ฉบับที่หนึ่ง ว่าด้วยการคุ้มครองผู้เสียหายของความขัดแย้งด้วยอาวุธระหว่างประเทศ ฉบับที่สอง ว่าด้วยการคุ้มครองผู้เสียหายของความขัดแย้งที่ไม่ใช่ด้วยอาวุธระหว่างประเทศ ฉบับที่สาม ว่าด้วยการรับสัญลักษณ์พิเศษเพิ่มเติม ซึ่งก็คือสัญลักษณ์คริสตัลแดง ในความหมายเช่นเดียวกันกับสัญลักษณ์กาชาด โดยประเทศไทยของเรานั้นได้ลงนามต่ออนุสัญญาเจนีวาทั้งสี่ฉบับในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หรือ คศหนึ่งเก้าห้าสอง นั่นเอง แต่ไม่ได้ลงนามให้กับพิธีสารเพิ่มเติมอีกสามฉบับ ฉะนั้นแล้วแม้ว่าตัวเราจะไม่สามารถจบสงครามหรือความขัดแย้งได้ด้วยตัวเอง แต่ก็อย่าได้ลืมและละทิ้งความเป็นมนุษย์